โอ้ยไม่ไหวแล้วเหมียวไม่ไหวแล้ว เอ้ยค่อยยังชั่วอื้อหือ เอ๊ะ หยอยนี่นายมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ
เออ midori ถ้าได้กลิ่นอะไรไหมเออ หรือว่าที่นี่จะมีหมาเน่า หรือว่าจะมีใครแอบตดในห้องเรา
เออคือเออคือหยอย ฉันไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยนายจมูกไม่ดีหรือเปล่าหรือว่านายจะเป็นหวัด
แต่กลิ่นมันชัดมากเลยนะดมดีๆสิเฮ้ย แล้วนั่นจะไปไหนอะ midori มาช่วยฉันหาที่มาของกลิ่นก่อนดี เหม็นชะมัด
เออเดี๋ยวฉันมานะพอดีว่ามีธุระนะหยอยแล้วเจอกันนะ
อะไรของเขาเออ เหม็นมาถึงข้างนอกเลยล่ะเนี่ย
เป็นอะไรอะหยอย
พ่อนายได้กลิ่นอะไรไหม เอ้ยฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกัน
บ้าชะมัดเลยเอ้ยไม่ไหวแล้ว
อะไรกันเนี่ยถ้าเจ้านายจะทำขนาดนี้เหมียวออกไปรอข้างนอกดีกว่าเอ๊ะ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 นั่นมันนั่นมันตัวอะไรนะฮะเจ้านาย ข้างบนนั้น ลงมาเดี๋ยวนี้นะ ลงมาสิลงมาเดี๋ยวนี้บอกให้ลงมาไง
อะไรเหมียว
นั่นไงเจ้านายเพื่อนเล่นเหมียว
อะไรไหน
เฮ้ยนั่นมัน ใครก็ได้เอามันออกไปที
ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะกดเลยกดเลยกดเลยขอบคุณนะกดเลยนะคะขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะใครอยากส่ง fan art สามารถส่งมาได้ในลิงก์แฟนเพจ Facebook ที่พี่ซีเอาไว้ให้ในด้านล่างใต้คลิปเลยขอบคุณนะ <laughs> ออกไปออกไปออกไปเออ
ตัวบ้าอะไรอะเหมียว ก็หนังจิ้งจกไง
ไม่ได้การละฉันต้องเอามันไปทิ้งเอ๊ะแต่ดูเหมือนมันจะได้รับบาดเจ็บนะงั้นเอาใส่ถุงก่อนละกัน
เจ้านายเกลียดมันแต่เจ้านายจับมันได้ยังไง
เฮ้ยก็ฉันสงสารมันนี่เหมียว
เจ้านายช่างเป็นคนดีมีเมตตาสมแล้วเออเออมันดิ้นแล้วมันดิ้นแล้วเออ
อะไรนะ หนูจะให้ลุงรักษาจิ้งจกเหรอ
อะไรนะเธอเอาจิ้งจกมารักษาที่โรงพยาบาลของเราเหรอ อุปะ
ใช่ค่ะคือหนูเอ่อทำมันได้รับบาดเจ็บนะคะ
เออฉันเป็นเด็กหญิงที่มีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีจังเลยจ้ะเคสนี้พี่ไม่เคยเจอเลยนะแต่คุณหมอน่าจะช่วยได้นะนี่เจ้านกลงมาสิอุ๊ยขอโทษทีจ้ะคือว่าเดี๋ยวหนูเอาสัตว์เลี้ยงของหนูใส่กรงเลยนะจ๊ะแล้วก็เอาหิ้วไปให้คุณหมอในห้องด้านในนู้นเออปิดกรงดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะดิ้นหลุดออกมาน่ะ
สวัสดีน้องจิ้งจก เป็นอะไรมาทำไมตัวบวมชึงขนาดนั้น
ก็ผู้หญิงคนนั้น สะบัดฉันแล้วฉันก็ตกลงมาขาหักเนี่ยเจ็บชะมัด
มาเถอะเจ้าจิ้งจกมาทางนี้เร็ว
อะไรเขาเดินได้แล้วเหรอ
ก็ไม่รู้สิเหมียวเขาออกมาจากกรงแบบนั้นน่ะแต่ดูท่าทางแล้วเขาก็คงอยากจะรักษาแหละ ใช่ไหมเจ้าจิ้งจกแกพูดได้ไหมเนี่ย
มนุษย์ผู้หญิงคนนี้แปลกจริงๆคุยกับสัตว์ได้ยังไงฉันไม่พูดกับเธอหรอก
มาทางนี้เร็ว
เจ้ามนุษย์คนนี้อุ้มแมวตัวนั้นแมวตัวนั้นน่ารังเกียจมันจะกินเผ่าพันธุ์จิ้งจกของเรา อะไรนะเมื่อกี้เหมือนได้ยินคุณจิ้งจกพูดอะไรบางอย่างเลย
หูแว่วไปหรือเปล่าเหมียวรีบพาคุณจิ้งจกไปรักษาเถอะนะ
เฮ้ยดูดูไปแล้วคุณจิ้งจกนี่ก็โอ้โหหนักตั้งสามขีดแน่ พระเจ้านี่ฉันตัวบวมจนหนักขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอ๊ะสามขีดนี่มันหนักหรือว่าเบาอ่ะเหมียว
ไม่รู้เหมือนกันลองเอามาวัดไข้ตรงนี้ดีกว่าคุณจิ้งจกกระโดดขึ้นมาเร็วฮึบ อะไรกันนี่หรอการรักษาแบบมนุษย์สุดยอดไปเลยโอ้ยรู้สึกจักกะจี แล้วนี่อะไรนะจะทำอะไรฉัน
อยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวจะฉีดยาให้แล้วก็จะเก็บเลือดไปตรวจน่ะ
อะไรนะจะทำอะไรนะ
อยู่นิ่งๆนะจ๊ะคุณจิ้งจกเอาแล้วนะ
อุ๊ยตายแล้ว midori เธอทำอะไรนะ อะไรพวกเธอจะทำอะไรฉันไม่ไม่
อุ๊ยหนีไปไหนแล้วอะเหมียว
ไม่รู้เจ้าพวกมนุษย์ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลย พวกเราเผ่าจิ้งจกจะไม่ยอมเป็นทาสของมนุษย์เออนี่นะแล้วเธอจะได้รู้ว่าพวกเรานะ่ะ สุดยอดความแข็งแกร่ง
อะไรนะเหมียว
อ่ะกระโดดแล้ว
เมื่อกี้นี้จิ้งจกเป็นอะไรอะเหมียวทำไมตัวมันใหญ่ขึ้นอะ
ตายแล้วตายแล้วสัตว์เลี้ยงของพี่ midori เปลี่ยนไปแล้ว ฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงใคร
เอาไม้ตัวนี้มาขู่มันก่อนละกันเจ้าจิ้งจกถ้าแกไม่หยุดฉันจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับแกแล้วนะ
อะไรนะนี่กล้าขู่ฉันเหรอ
ใช่ฉันตีแน่ โอ้ยเขายังชั่วในที่สุดคุณจิ้งจกก็ยอมฟังเราแล้วทีนี้ลองมาให้อาหารกับคุณจิ้งจกดูดีกว่า
อะไรกันนี่มันไม่ใช่น้ำที่ฉันจะกินนะ
เออหรือว่าจะกินสีดำๆนี้ล่ะ
นั่นมันขี้ไม่ใช่หรอ
งั้นเอาคุณจิ้งจกเข้าในห้องนี้ดีกว่า ห้องพักแสนหรูแบบนี้คุณจิ้งจกน่าจะชอบ
โอ้พระเจ้าช่วยนี่มันมีเชื้อโรคเออเออเออตายแล้วตาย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 เจ้ามนุษย์กลับมานี่ก่อน
ไปเถอะเหมียวเราไปหายามารักษาคุณจิ้งจกกันดีกว่านะปล่อยให้คุณจิ้งจกอยู่ในห้องนั้นดีกว่าเนอะ
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตายแล้วตัวบ้าเลยนะ
อะไรอ่ะเหมือนได้ยินเสียงอะไรแวบๆเลย เจ้านายเมื่อกี้นี้เหมียวเหมือนเห็นคุณจิ้งจกออกมาจากห้องเลยฮะคุณจิ้งจกตามเราออกมาอย่างนั้นเหรอทำไงดีเนี่ยฉันจะรักษาเขายังไงดีนะเหมียวว่าตัวเขามีเชื้อโรคเจ้านายควรจะพาเขาไปอาบน้ำนะงั้นเราพาเขาไปที่ตรงนี้ดีกว่ามาเร็วคุณจิ้งจกมาล้างตัวตรงนี้เร็วมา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 หวังว่าเขาจะหายดีนะอยู่ในน้ำยิ่งดูน่ากลัวเฮ้ยไปกันเถอะดูแล้วไม่มีท่าทีว่าสีเขียวมันจะหายออกไปเลยอะเหมียวว่าเขาต้องป่วยแน่ๆเลยอะงั้นทางเดียวที่จะช่วยรักษาคุณจิ้งจกได้นั่นก็คืออะไรฉันคิดว่าเราต้องเอาคุณจิ้งจกไปผ่าตัดแล้วล่ะขอทางหน่อยค่ะขอทางหน่อยคุณจิ้งจกต้องไปทำการผ่าตัดโดยด่วนแต่ว่าห้องผ่าตัดไปทางไหนเนี่ยนี่เจ้านายอย่าบอกนะว่าเจ้านายหลงทางในโรงพยาบาลแล้วอะเฮ้ยฉันว่านะเอาคุณจิ้งจกมาฆ่าเชื้อแถวนี้ก่อนดีกว่าอะไรนะจะให้ฉันฆ่าเชื้ออีกแล้วเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวให้ฉันฆ่าเชื้อฉันจะตายเพราะไอ้เครื่องฆ่าเชื้อเนี่ยแหละโอ้ยไม่ไหวงั้นพามาผ่าตัดเลยแล้วกันดูท่าทางคุณจิ้งจกจะไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ยขอโทษนะคะคุณจิ้งจกถ้าเกิดว่าคุณจิ้งจกไม่กระโดดลงมาใส่หน้าฉันทุกอย่างมันก็คงไม่เป็นแบบนี้แม่อย่างน้อยฉันก็ให้อภัยเธอที่เธอสำนึกได้นะแม่สาวน้อยมาค่ะคุณจิ้งจกเดี๋ยวหนูจะทำการรักษาคุณจิ้งจกเอง
ให้ตายเถอะ midori นี่คือการผ่าตัดนะ
ฉันทำได้
เธอเรียนหมอมาเหรอ
เออฉันไม่ได้เรียนหมอให้ตายเธอนี่เธอไม่ได้เป็นหมอแล้วเธอจะรักษาฉันได้ยังไงเอ้ยหนูไม่กล้าผ่าตัดนะคะขอยังชั่ว
งั้นเดี๋ยวเราจะส่งตัวคุณจิ้งจกไปรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพนะคะน้องไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวค่ารักษาพยาบาลหนูจะมาเคลียร์เดี๋ยวพาคุณพ่อกับคุณแม่มาจ่ายให้นะคะ
ได้เลยจ้า
ให้ตายเถอะนี่ฉันต้องไปที่ไหนอีกเนี่ยนางสาวน้อยจะพาฉันไปไหนโอ้ยนี่นายอาการหนักใช่ย่อยเลยนะเพื่อน
นั่นนะสิฉันดูสภาพคุณจิ้งจกแล้วฉันว่าเขาไม่น่าจะรอดนะ
เอ้าแล้วนี่เขาหายไปจากกรงตั้งแต่เมื่อไรเนี่ยตายละอย่าบอกนะว่าฉันจะไม่ยอมอยู่โรงพยาบาลนี้พาฉันออกไปจากที่นี้ที
อย่าอย่าเข้ามานะ
เฮ้ยนั่นมันตัวบ้าอะไรนะ แม่สาวน้อยพาฉันออกไปจากที่นี้ทีฉันบอกว่าให้พาฉัน ออกไปจากที่นี้ นี่ชาตรีก็ออกจากบ้านไปหลายวันแล้วนะ
ใช่แล้วพ่อพี่หายไปเพราะพ่อหญิงคนนั้น
เฮ้ยเจ้านาย เหมียวไม่อยากเข้าห้องน้ำที่นี้เลยเฮ้นั่นมันเจ้านายเจ้านายข้างข้างบนนั้นนั่นมันนั่นมัน อะไรเหมียวเจ้านายเจ้านาย
เราไม่ยอม
เจ้านาย เรา
เราไม่ยอม
นั่นมัน อะไรนี่
เราไม่ยอม
เอาไปเอาไปเอาไป ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้เลยชื่นชอบคลิปอย่าลืมแชร์คลิปเพื่อแบ่งปันความสนุกด้วยนะคะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นอยู่ดีๆก็ตกใส่เฉยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บ ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าลืมเม้นบอกใต้คลิปเนาะ